Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts I pop off when I
โอ้โห สวัสดีครับเพื่อนๆ KevinBKK Channel นะครับ วันนี้พบกับผมเควินนะครับ และแน่นอนครับทีมงานผมพี่ปั้นนั่นเอง Let's go สวัสดีครับผม วันนี้ครับแน่นอน Porsche สวยราคาดีครับ Porsche สวยราคาดีมาให้เพื่อนๆ ได้ชมได้ดูรีวิว ได้ขับแล้วก็ได้เป็นเจ้าของอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับเควินเอารุ่นนี้มาเลยนะครับ Porsche Panamera นะครับซึ่งตัวนี้เป็นโฉมแน่นอนเป็นโฉมปัจจุบันนะครับ ส่วนตัวรถนะครับ รายละเอียดเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันและแน่นอนที่สำคัญได้ test drive กันด้วย และยังไม่พอครับเป็นเจ้าของได้ด้วยนะครับผมพร้อมกับราคาดีๆ สวยๆ เทพๆ พบกับที่นี่เลยนะครับ KevinBKK Garage และ Supercar Specialist นะครับก่อนที่เราจะพูดถึงรถนะครับ อย่าลืมเพื่อนๆที่แวะเข้ามาชมช่องของเราหรือเพื่อนๆที่ subscribe ไปอยู่แล้ว อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ ที่สำคัญแล้วก็คนที่ยังไม่ได้ subscribe นะครับกด subscribe เลยเพราะว่าของเรานะครับ Analytics แจ้งมานะครับว่าร้อยคนที่เข้ามาดูนะครับมี ยี่สิบ คนที่ subscribe เท่านั้นเองอีก แปดสิบ คนที่เหลือนะครับ เข้ามาครับ subscribe ด่วนนะครับ see first ด่วนกดสั่นกระดิ่งนะครับ เพราะว่ายิ่งกดก่อนยิ่งได้เห็นก่อนยิ่งได้เป็นเจ้าของก่อนนะครับผม โอเค มาเดี๋ยวเรามาคุยถึงเรื่องรถกันเลยดีกว่า รถคันนี้บอกเลยว่าเป็นรถมือเดียวเหมือนเดิมนะเพราะว่าทางเราจะพยายามคัด แต่รถมือเดียวมาให้เพื่อนๆได้เป็นเจ้าของเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นคันนี้นะครับ Porsche Panamera Hybrid นะครับ ตัวปี สองพันสิบแปด นะครับสำหรับคันนี้ออปชั่นโคตรล้น รถมือเดียวออกที่ b i o t o House นะครับผม ออปชั่นล้นแค่ไหนเรามาดูครับ เพราะว่าออกห้างป้ายแดงเนี่ยออปชั่นมี สิบ ล้านบาท แล้วก็แถมมาด้วยกับกันชนหน้า techart นั่นเองนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาไล่ดูรายละเอียดกันเลยครับผมสำหรับรถ Porsche Panamera คันนี้นะครับ แน่นอนภายนอกเป็นสี Carrera White นะครับ พร้อมด้วยภายในที่เป็นสียอดนิยมนะครับ ที่เป็นสีที่เรียกว่า Two Tone หรือว่า Black แล้วก็ Box Door Red นั่นเองนะ เป็นสีที่ตัดดำแดงอยู่ภายในนะครับ รถปี สองพันสิบแปด นะครับ รถมือเดียวไมล์แค่ หกหมื่น กิโลแท้เท่านั้นนะครับ แล้วก็ full option แบบนี้ออกห้าง สิบ ล้านกว่าบาท เดี๋ยวเรามาดูเลยดีกว่าว่า option ที่บอกว่าออกห้าง สิบ ล้านกว่าบาทมีอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับ แอล อี ดี Matrix พี ดี แอล เอส Plus Headlights หรือว่าไฟหน้าเต็มนะครับ แบบ สี่ จุดใหญ่ พี ดี แอล เอส Matrix นั่นเองนะครับ สอง ครับ Comfort Access นะครับ เป็นตัวรถนะครับที่เวลาเรากดดับเครื่องนะครับ เบาะจะถอยหลังพวงมาลัยจะยกขึ้นให้สำเร็จเรียบร้อยเลยนะครับ Park Assist with Surround View นะครับ ก็คือจะเป็นตัวเซ็นเซอร์หน้าเซ็นเซอร์หลังพร้อมด้วยกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานั่นเอง คันนี้มีครบถ้วน Panoramic Glass Roof นะครับ หลังคาแก้วแบบเต็มบานนะครับ มีทั้งฝั่งคนนั่งด้านหน้าและด้านหลังนั่นเองนะครับ Soft Close Doors นะครับ หรือว่าประตูดูด สี่ บานนั่นเอง Side Window Trim in High Gloss Black นะครับ หรือว่าตัว trim ตามหน้าต่างขอบประตูนะครับ เป็น High Gloss Black มาจากโรงงานเลย แปด Speed พี ดี เค นะครับ อันนี้เป็นออปชันอีกอันนึงที่มีเรียบร้อยเลยนะครับสำหรับเกียร์ พี ดี เค แปด Speed นะครับ แล้วก็แน่นอน Power Steering Plus นะครับทำให้พวงมาลัยเบาขึ้น หรือว่าถ้าเวลาเราขับเร็วขึ้นก็จะกระชับขึ้น Sport Chrono Package นะครับ มีนาฬิกาอยู่ข้างบนตัวคอนโซลกลาง แล้วก็แน่นอนปรับโหมดนะครับ ให้กลายเป็น Sport Plus ได้อยู่ที่ปลายพวงมาลัยตัวปุ่มวงกลมนั่นเองนะครับ แล้วก็แน่นอนมีมาคู่กับ Sport Response ด้วย Sport Exhaust System คันนี้บอกเลยออปชันที่หายากมาก ๆ ตัวนี้ Panamera คันนี้มีตัวกดท่อเปลี่ยนเสียงท่อได้ด้วย Sport Tailpipes in Black นะครับ ปลายท่อ สี่ ท่อด้านหลังจะเป็นสี Black High Gloss นั่นเองนะครับผม ยี่สิบเอ็ด Turbo Design Wheels นะครับ หรือว่า ล้อ ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ เป็นลาย Turbo Design นั่นเองนะครับ เป็นตัวที่แพงที่สุดเท่าที่ Panamera รุ่นนี้จะมี four Zone Auto Climate Control นะครับ ระบบแอร์แบบแยก สี่ โซนทำให้ผู้โดยสารแล้วก็คนขับนะครับ สามารถแยกกันปรับอุณหภูมิได้เลยนะครับ fourteen way Sport Seats with Memory Package นะครับ เบาะปรับ สิบสี่ way เป็น Sport Seats Plus นะครับ Air Suspension with พี เอ เอส เอ็ม นะครับผมก็เป็นตัว Air Suspension ที่สามารถปรับสูง แล้วก็ปรับกลางต่ำได้พร้อมด้วย Porsche Active Suspension Management สามารถกดโช้คแข็งโช้คอ่อนได้ด้วย Seat Heating นะครับสำหรับคนที่อยู่กรุงเทพแล้วยังรู้สึกหนาวอยู่นะครับ กดเบาะอุ่นได้ แต่ยังไม่พอครับ คันนี้มี Seat Ventilation นะครับ สามารถปรับเป็นเบาะเย็นได้ด้วยก็คือมีปุ่มทั้งฟ้าและปุ่มแดง ซึ่งบอกเลยเป็นออปชันที่หายากนะครับ กดปรับพัดลมได้ สาม ระดับนะครับ กดสีฟ้าปุ๊บ แอร์เป่าขึ้นมาทั้งหลังแล้วก็ทั้งที่นั่งเลยนะครับ Lane Change Assist นะครับ เวลาที่เราขับคร่อมเลนนะครับ จะมีการเตือนตลอดเวลานะครับสำหรับการเปลี่ยนเลนนะครับ Rear Door Sun Blind นะครับ ประตูหลังนะครับจะมีม่านกันแดดทั้ง สอง ด้านขึ้นมาด้วย ต่อไป Porsche Crest Embossed on Headrest นะครับ ปั๊มหัวหมอน Porsche มีให้ครบถ้วนนะครับ แล้วออปชันอันนี้ที่บอกเลยว่าดีและแพงและโคตรสวยนะครับ Carbon Interior Package นะครับมาทั้งพวงมาลัยมาทั้งตัวคอนโซล มาทั้งแผงประตูเป็นคาร์บอนหมดเลยโคตรสวยอันนี้ลองดูได้เลยนะครับ Heated Multifunction Steering Wheel นะครับ with Paddle Shift นะครับ ก็คือจะเป็นตัวพวงมาลัยแบบ Multifunction พร้อมด้วยระบบ Paddle Shift นั่นเองนะครับ Burmester High End นะครับ ระบบเครื่องเสียงที่อัปเกรดขึ้นมาจาก Bose อีกขั้นหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นระบบเครื่องเสียง Burmester นั่นเองนะครับ ด้วยการดีไซน์ของช่องลำโพงนะครับที่มีความละเอียดมากขึ้นทำให้ตัวเสียงนะครับและตัวลำโพงนะครับมีการดีไซน์แบบใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นตัวลำโพงเนี่ยเสียงใสมากๆ ออปชันนี้อย่างเดียวนะครับ หลายแสนมากๆ แบบโหหกเจ็ดแสนเลยอะออปชันของ Burmester ณ ปัจจุบันนะครับ ต่อไปนะครับ Supply Cable นะครับแน่นอน ดี วี ดี Change นะครับเปลี่ยนได้ หก อันนะครับผมแล้วก็แน่นอนครับตัวนี้มี Rear Seat Entertainment ด้วยจะมีตัวจอหลังพร้อมด้วยตัวควบคุมนะครับสามารถดูระบบรถได้และตัวจอหลังสามารถดึงออกมาได้ด้วยเป็นระบบที่แพงมากๆ เพราะนั้นออปชันที่ไล่มาทั้งหมดนี่แน่นอนหลายล้านเลยนะครับ ประมาณ สี่ ล้านกว่าบาทนะเพราะนั้นคันนี้นะครับแน่นอนออกห้างนะครับราคา สิบ ล้านปลายๆเลยนะครับผมแต่ว่าเรามาวันนี้นะครับกับรถมือเดียวแบบนี้ปี สองพันสิบแปด นะครับพร้อมด้วยกันชนหน้า techart อีก สามแสน กว่าบาท ครบเลยนะครับรถมือเดียวแบบนี้นะครับไมล์แค่ หกหมื่น โลนะครับวันนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษไปเลยนะครับหกล้านแปดแสนเก้าหมื่นบาท เพื่อนๆเอาไปเป็นเจ้าของเลยครับประหยัดไป สี่ห้า ล้านแล้วณวันนี้เอารถมือเดียวแบบนี้ไปใช้เลยไม่ต้องรอรถด้วยนะครับเพราะฉะนั้นโทร ศูนย์ เก้า สี่ แปด เก้า สอง แปด เก้า สอง สี่ หรือว่า ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง หก เก้า เจ็ด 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 นะครับติดตามทางเพจของ KevinBKK ได้เลยนะครับ แล้วตอนนี้ จุดที่เราจะไปกันแล้วนะครับ วันนี้จุดที่ตื่นเต้นคือไปทำการ test drive นั่นเอง let's go ครับพี่ปั้น
Please say any negative thoughts. I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong. I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth. Can't bring me down, I'll be getting loud. You can have it douse, not what I'm about. Have your cloud, it be raining now. I keep making sound, go another round. I'm legend bound, can't stop me now.
ครับ และตอนนี้เควินและทีมพี่ปั้นนะครับ เข้ามาอยู่ในรถ Panamera Hybrid คันนี้แล้วนะครับ บอกเลยว่าภายในคือสวยมาก ๆ นะครับสำหรับตัวนี้ที่เป็นบอกว่าเป็น Two Tone นะครับ ก็คือจะเป็นโทน Black แล้วก็ Box Door Red นั่นเองหรือว่าเป็นสีแดงไวน์นะครับ คือรถสวยมาก ๆ นะครับ พร้อมด้วยตัว Interior Carbon Package นะครับ สังเกตได้ว่าพวงมาลัยนะครับเป็นคาร์บอน ซึ่งลายคาร์บอนแบบนี้ทำที่บ้านเราไม่ได้แน่นอนเป็นคาร์บอนมาจากโรงงาน Porsche ซึ่งเนียนสวยมาก ๆ แล้วก็มีการเคลือบเงาที่คาร์บอนนี้ทำให้เงามาก ๆ แล้วก็เนื้อจับเนี่ย smooth นุ่มมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวคอนโซลนะครับ แผงประตูนะครับผมมีครบหมดเลยนะครับ แล้วก็พวงมาลัยที่เห็นอยู่นั่นเองนะครับ โอ้ยังไม่พอนะครับตัวนี้นะฮะหลังคาแก้วครบถ้วนนะครับผมหน้าหลังนะครับ แล้วก็ยังจะมีตัวเครื่องเสียง Burmester ที่แบบว่าแพงมากๆนะพี่ปันเมื่อกี้ฟังเสียงมาเป็นไง
โอ้เพราะมาก
เนาะขนาดฟังเป็นแบบ
วิทยุ
ฟังจากคลื่นวิทยุนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ฟังด้วยแบบด้วยบลูทูธหรือว่าตัวที่เป็นพวกระบบแชร์โทรศัพท์ ไม่ได้ใช้ Apple CarPlay นะ ใช้แค่วิทยุอ่ะคือเสียงโคตรดี นี่แบบรีวิวก็แบบรีวิวคือเสียงดีมากนะครับผมอยากให้มาลองจริง แล้วก็โหหลาย ๆ แบรนด์คือสู้ไม่ได้เอางี้ดีกว่านะครับแล้วก็การรับสัญญาณคือชัดโคตรๆแบบฟังแบบใสจริง ๆ นะฮะ Sport Exhaust มีนะครับ กดได้เดี๋ยวนี้เราไปลองกันนะครับผมกับระบบตัวรถนะฮะนี่เป็นไง เดี๋ยวเราไปลองกันในโหมดสปอร์ตนะเพื่อนๆ วันนี้เราไปลองกันโหมดสปอร์ตนะครับกับรถแบบนี้ใครที่อยากเป็นเจ้าของนัดด่วนนะครับตอนนี้มีคนก็กระซิบบอกว่ามีคนนัดมาแล้วเรียบร้อยด้วยนะครับผมก็รีบๆมาดูก่อนนะครับ แล้วรถจัดไฟแนนซ์ได้คือแบบออกรถแค่ประมาณล้านกว่าบาทอะได้ขับตัว Porsche Panamera แบบนี้โฉมปัจจุบันแบบนี้ลุยครับ มาเดี๋ยวเราไปลองกันนะ ความจริงรถรุ่นนี้แบบไม่ต้องซิ่งมากอะขับนุ่มๆ เท่ๆ อยากจะซิ่งก็คือซิ่งได้เพราะว่าแรงม้าเยอะมาก สี่ร้อยหกสิบ กว่าม้านะครับ โอเค มา ไปแบบชิวๆ Sport Exhaust ครบ โอ้ โอ้โห เป็นไงพี่ปั้น
ไปแบบผู้ดีอ่ะ
แบบพูดดี ดึงดึงแรงๆ ที่เห็นข้างบนนี้อ่ะคือเห็นว่าแบบ เจ็ด แปดสิบ เก้าสิบ นี่ miles per hour นะครับ
ไม่ใช่กิโลเมตรนะ
ไม่ใช่กิโลนะครับ นี่เป็น miles นะครับเนาะเพราะนั้นคือ หกสิบ หกสิบ miles per hour ก็คือร้อยอ่ะ ใช่ไหมข้อดีของรถคันนี้คืออะไรเนาะข้อดีของรถคันนี้คือ นอกจากที่เรื่องปกติคือจอดรถง่ายอะไรปกติอยู่แล้วแหละนะครับ ข้อดีของรถคันนี้คือ คุณจะเป็นผู้ขับรถก็ได้ คือคุณจะเป็นผู้ขับรถคุณก็ดูเท่ก็ดูดีนะครับ เท่ขับได้เอง หรือว่าจะเป็นคนนั่งหลังก็เป็นไงพี่ปั้น
นั่งหลังก็สบาย
เฮ้ย ล้ำเลยนั่งหลังมีจอหลังให้เล่นนะฮะ ปรับองค์ปรับแอร์ได้เอง ปรับวิทยุได้เองด้วยนะครับ มี Rear Seat Entertainment แล้วก็มีม่านหลัง ม่านหลังให้นั่งแบบสบาย private เลย คือเพราะนั้น ขับรถคันนี้คือคุณจะเป็นคนคนหนึ่งอ่ะที่แบบไม่ต้องมีคนขับรถประจำนะครับ สามารถใช้คนขับรถแบบเป็นครั้งคราวได้ เอามาขับเองก็ได้นะครับผม เพราะนั้นเหมาะกับยุคสมัยใหม่มากที่แบบเอ้ยเราไม่ต้องแบบให้คนขับรถอยู่กับเราไปตลอดเป็นเดือนแบบอาจจะมีเป็นครั้งครั้งๆนะครับ มีทีมคนขับรถอย่างนี้ หรือบางทีเราอยากนั่งไปประชุมที่ไหน เฮ้ย ให้ Grab Drive Your Car มาทำก็ได้นะครับ สบายเลยนะครับ เป็นครั้งคราวจ่ายแค่หลักร้อยนะครับ แล้วขับแบบแรงอ่ะเนาะ
ใช่ครับ
โหแรงจริง Sport Exhaust คือดีมากนะครับ มีเสียงแบบเร้าใจ เกียร์ พี ดี เค แปด Speed นะครับ แล้วช่วงล่างเงียบกริบถุงลม Air Suspension โคตรพร้อม เหมาะกับถนนบ้านเราอะเอาง่ายๆนะฮะ ไปไหนก็ได้ สี่ คน feel ขับแรงแบบรถสปอร์ตแบบแรงกว่าหลาย ๆ คันเลยอะบ้านว่า feel เป็นไง
มันนุ่มๆแบบผู้ดี
มันไม่ได้นุ่มยวบนะ
ใช่ใช่
บางคนนึกว่านุ่มยวบแบบ S ไม่ใช่นะ แบบไม่ได้นุ่มยวบแบบพวก S ตัว W ตองสองงั้น แต่ว่าเป็นนุ่มยวบแบบสไตล์ firm แบบ Porsche นะฮะ แล้วเงียบสุดๆ ห้องโดยสารเงียบสุดๆ เพราะนั้นใครอยากได้รถแบบนี้นะครับ ย้ำอีกทีนะครับ Porsche Panamera นะครับผมปี สองพันสิบแปด รถมือเดียวออก B Auto House นะฮะ แล้วก็แน่นอนครับ ไมล์หกหมื่น โลแท้นะครับผมมีประวัติ service ได้ครบถ้วนเลยนะครับ ออกห้างกับออปชั่นเต็ม ๆ แบบนี้อย่างที่บอก Sport Chrono Sport Exhaust นะครับ ภายนอกนะครับ มีไฟหน้าแบบ Matrix เต็ม ล้อ ยี่สิบเอ็ด ใหญ่นะครับ Soft Close Door ประตูดูดนะครับ Comfort Access มีครบนะครับ กันชนหน้า Tech Art เบิกใหม่นะครับ หลายแสนนะครับ แล้วก็แน่นอน Interior Package Carbon เครื่องเสียง Burmester แบบนี้นะครับ มีครบหมดเลยนะครับผม เพราะนั้นจอหลังก็มีนะครับผมโทรเลยครับ สิบ ล้านกว่าไม่ต้องครับวันนี้นะครับ เก้า ล้านก็ไม่ขาย แปด ล้านก็ไม่ขาย เจ็ด ล้านก็ไม่ขายครับผมหกล้านแปดแสนเก้าหมื่นบาทมาเป็นเจ้าของเลยครับผมกับ KevinBKK นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ แปด เก้า สอง แปด เก้า สอง สี่ หรือว่า ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง หก เก้า เจ็ด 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 ติดต่อมาได้เลยครับวันนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ subscribe channel ของเรานะครับร้อยคน subscribe อยู่ ยี่สิบ นะครับ อีก แปดสิบ คนนะครับ รีบๆ subscribe เพื่อจะไม่พลาดของดีรถสวยและเป็นเจ้าของได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ แล้วก็วันนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ KevinBKK Channel นะครับ กับ YouTube Channel ของเรานะครับ Facebook Page KevinBKK Garage นะครับ Instagram KevinBKK Garage ติดกันนะครับ แล้วก็ ดับเบิลยู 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 ดอท kevinbkkgarage ดอท คอม นะครับ วันนี้ผมและพี่ปั้นนะครับ ลาไปก่อนนะครับ รถสวยๆ ราคาดีๆนะครับ บอกเลยว่าติดตามได้ไม่พลาดนะครับผมอย่าพลาดอย่าพลาดนะครับ เสียดายนะครับผมหลายๆคนโทรมา เฮ้ยโหขายไปแล้วเสียดาย รีบ subscribe กดสั่นกระดิ่งเลยครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดนะครับ แล้วก็รถคันไหนอยากดูรถใหม่คันไหนนะครับ เดี๋ยวได้มาดูกันนะครับ รถสวยๆเพียบ หรือว่าใครอยากขายรถนะครับ มีรถสวยอยู่ในมือนะครับ อยากขายนะครับแน่นอนเราให้ราคาสูงที่สุดใน Multiverse นะครับผม โอเค <laughs> เดี๋ยวเจอกันแมตช์หน้า นะครับ ผมและพี่ปั้นเจอกันคราวหน้าสวัสดีครับ
Just tell me that I can. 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 Please say anything negative, cause I just wanna hear it out your mouth, yeah. Give me fuel, it's a tool that I use to go ahead and run my mouth, yeah.